สวัสดีนะคะ ก็มาพบเจอกันแล้วในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ เวลาที่ไม่ได้ลงคลิป ก็แสดงว่าไปธุระนะคะ เมื่อวานก็ไปงานแต่งงานของเพื่อนนะคะ ก็ไม่มีเวลาจริงๆ ต้องขออภัย FC ที่ติดตามมาโดยตลอดด้วยนะคะ วันนี้นำเหรียญเล็กๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ หลายๆ ท่านพอเห็นถึงก็รู้แล้วว่าเป็นเหรียญราคาเท่าไหร่นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญราคา 1 บาทนะคะ แล้วก็มีพระพักตร์ของพ่อหลวง ร.9 นะคะ คือพระเศียรของพ่อหลวง ร.9 รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พ.ศ. ที่นำมาให้รับชมเดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ว่าเป็น พ.ศ. อะไร น้ำหนักเหรียญนี้ 1 เหรียญนะคะ ก็หนัก 3 กรัมกว่าๆ นะคะ 3.4 กรัมนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าราคาสูงไหม ก็ยังไม่สูงนะคะ ยกเว้นว่า พ.ศ. นี้เป็น UNC นะคะ ก็จะมีราคาสูง คือใหม่เอี่ยม ไม่มีใครแตะต้อง ไม่จับจ่ายใช้สอยในตลาดที ราคาก็ย่อมสูงหลายพันนะคะ ไปบอกขายก็จะมีคนซื้อนะคะ สำหรับ พ.ศ. ที่นำมาให้รับชม นักสะสมหลายๆ ท่านมากมายนะคะ ท่านก็ศึกษาเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าท่านก็เก่งเกี่ยวกับเหรียญ มีความชำนาญ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวในช่องนี้ด้วยนะคะ มีอะไรก็ขอคำแนะนำจากท่านด้วย เพราะว่าความรู้ที่ให้ในแต่ละคลิปก็เล็กน้อยนะคะ ถือว่าเล็กน้อย แต่พอเป็นร้อย 200 คลิป มันก็สะสมความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ท่านรู้ ท่านก็คอมเมนต์มาบอก สิ่งที่ช่องเหรียญของรักของหวงทราบเล็กๆ น้อยๆ ก็จะให้ความรู้แก่ท่านนะคะ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ทีนะคะ ก็เป็นเหรียญที่มีคุณค่ามากกว่าเหรียญที่ใช้แล้ว พอเหรียญใช้แล้วมันจะมีการสึกหรอตรงโน้นตรงนี้นะคะ พูดไปตั้งนานนะคะ ก็จะพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับธรรมดานะคะ ด้านหลังก็เขียนไว้ว่าประเทศไทย พ.ศ. 2530 นะคะ ราคาก็มีทั้ง 1 บาทไทยตัวโตๆ แล้วก็ 1 บาทอาราบิกนะคะ สำหรับการผลิตก็ผลิตมากนะคะ 329 ล้านนะคะ สำหรับเศษก็มีเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 47,000 หรือเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจำเฉพาะจำนวนล้านนะคะ 329 ล้านประมาณนั้นนะคะ ก็ขอให้ แต่ละท่าน รับชมนะคะว่าเหรียญนี้มีจุดสำคัญตรงไหนบ้าง ถ้าเราดูที่หน้า ตรงนี้นะคะที่ด้านหน้า พระพักตร์ของพ่อหลวงร.9นะคะจะเห็นว่าถ้าเทียบกับ เหรียญอื่นก็จะจัดว่าเป็นพระเศียรเล็กนะคะ พระเศียรเล็ก ที่นำมาให้รับชม ก็ถือว่าสวยงาม เรามาสังเกตพระเจดีย์อะไรนะคะ ก็สวยงาม ซึ่ง เหรียญนี้นะคะก็เราสังเกตว่าพระเศียรเล็กแต่ว่าพระเศียรใหญ่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมเพราะไม่มีนะคะ แต่เหรียญนี้ ถ้าสังเกตก็เป็นพระเศียรเล็กอยู่ดีนะคะ ราคาถ้าผ่านมาประมาณ ไม่นานที่ก็ประมาณ300ได้มั้งคะ หรือว่าไม่มีใครซื้อ300 <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะราคามันขึ้นลงตามกาลเวลานะคะ เราจะเห็นว่าช่อฟ้าเล็กนะคะเหรียญนี้ นะคะ ช่อฟ้าเล็กซึ่งหลายๆท่านก็รู้จักแล้วนะคะว่าช่อฟ้าอยู่ตรงไหนไม่ต้องมีการ ชี้ก็ได้นะคะเพราะว่าท่านก็ ทราบอยู่แล้วนะคะว่าช่อฟ้าอยู่ตรงไหน เป็นช่อฟ้าเล็กนะคะ แล้วก็พระเศียรของพ่อหลวงร.9ก็พระเศียรเล็กแต่ว่าก็บอกว่ามีพระเศียรใหญ่ด้วยแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีนะคะเขาไม่ได้นำมาให้ ทุกท่านได้รับชมนะคะ ใครมีแล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่ามีเป็นร้อยเหรียญเป็น5เหรียญเป็น10เหรียญแต่สำหรับช่วงนี้เก็บไว้แค่2เหรียญนะคะพศไหนที่เก็บก็เก็บประมาณ ไม่เกิน5เหรียญนะคะแต่ว่าสำหรับเหรียญพศ2530ก็เก็บ2เหรียญแค่นี้นะคะ เพราะว่า ไม่อยากจะเก็บมากมายนะคะ ก็ให้ท่าน รับทราบแค่นี้พอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ นำเหรียญเล็กๆราคา1 บาทพศ2530ซึ่งเป็นแบบพระเศียรเล็กมาให้ทุกท่านได้รับชมก็บอกรายละเอียดไปแล้วนะคะ น้ำหนักเหรียญนี้ก็ 3.4 กรัมได้นะคะ ก็บอกไปแล้วเหมือนกันนะคะราคา1 บาท ก็ไม่ต้องพูดซ้ำนะคะเดี๋ยวท่านจะเบื่อนะคะ ก็ให้อ้ายเจอถ้าใครที่เจอแล้วก็ถือว่า ท่านเป็นนักสะสมตัวยงที่ ติดตามเหรียญมานานแล้วแล้วก็สะสมมานานแล้วคงจะมีหลายๆพศคงจะไม่พลาดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะถ้าว่าวันไหนไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ ท่านที่เข้ามาช่วยคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาติดตามเป็นประจำก็รู้สึกแปลกๆนะคะเพราะไม่ลงคลิป ก็ที่ลงไปแล้วก็ดูหลักหน่วยเลยนะคะหลักหน่วยหลักสิบ ก็ไม่ต้องรีบลงมากมายแต่ถ้าว่าเป็นคนทำคลิปเก่งๆคนก็รับชมเยอะๆนั่นเลยได้ลงมากมายตรงนี้ลงมากมายก็ เราทำไปแล้วก็มีคนดูหลักหน่วยหลักสิบก็ ต้องอดทนกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ